วันนี้กับร้าน Momo Paradise และที่นี่คือสาขาเดียวที่เป็นโมโม่โกนี่คือเนื้อวากิวเป็น ยู เอส ดี เอ Prime Chuck Roll ยู เอส ดี เอ Short Plate สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Channel ลายแทงช่องของคนชอบกินกับผมโอนะฮะและนี่คือรายการรีวิวที่เรามาทำรีวิวอาหารที่เรามากินเอง โดยที่ไม่มีคำว่าอร่อยนะฮะเราจะบอกว่ารสชาติเป็นยังไงที่นี่มีเมนูอะไรบ้าง แล้วก็สไตล์การปรุงของเชฟเป็นยังไง ถูกจริตกับเราไหมราคาเท่าไหร่ชอบไม่ชอบเป็นไงมากินแล้วเหมือนไม่เหมือนยังไงมาคอมเมนต์กันเอาไว้ใต้คลิปเลยนะครับวันนี้เป็นคลิปที่ no sponsor นะฮะจ่ายเงินมาทานเองกับร้าน Momo Paradise และที่นี่คือสาขาเดียวที่เป็นโมโม่โกนั่นเองนะฮะเป็นราคาพิเศษที่จะมีเนื้อวากิวพรีเมียมขึ้นมานะฮะเดี๋ยวเราจะพามาดูเล่มเมนูกันสาขานี้อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะฮะนี่นะครับเปิดมาหน้าแรกจะเป็นแบบนี้ปกติเขาจะไม่ได้มีวางไว้ให้หรอกนะครับเนื้อทั้งหมดที่นี่เนี่ยจะไม่ได้มีหลากหลาย ไม่ได้มีวัตถุดิบไม่ได้เล่นความหลากหลายมาก แต่จะเล่นความเป็น original นะฮะดังนั้นเนี่ยสิ่งแรกที่สั่งก็จะได้เป็นวากิวเลยนะฮะอันนี้คือเพิ่มมาในราคา พันสองร้อยเก้าสิบ ที่เรามากินในวันนี้นะซึ่งตรงนี้ยังไม่รวม แวต และ Service Charge นั่นเองนะครับ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์และ Service Charge สิบเปอร์เซ็นต์บวก Service ก่อนค่อยบวก แวต นะฮะแล้วก็อันนี้จะเป็นเมนูพรีเมียมที่มีอยู่แล้วนะฮะก็คือเป็นเนื้อ ยู เอส ดี เอ Prime Chuck Roll นะแล้วก็เป็น ยู เอส ดี เอ Short Plate เป็นคุโรบุตะ Shoulder แล้วก็เป็นหมูชิวาบาระแล้วก็มี Chicken ซึมิเระไก่ไม้ไผ่นะฮะแล้วก็ Hygiene Duck เป็นเป็ดอนามัย ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลต่างๆนะครับหลังจากนั้นขั้นตอนที่มากินนะฮะเลือกน้ำซุปก่อนนะฮะแต่ละสาขาจะมีน้ำซุปให้เลือกอยู่ทั้งหมด สี่ แบบด้วยกันนะครับแต่ที่นี่จะมีซุปอันนึงที่แตกต่างกับอย่างอื่น แล้วเวลาเราเลือกซุปอะไรเขาจะมี matching กับน้ำจิ้มที่เหมาะกับกินในซุปนั้นอยู่แล้วนะฮะอย่างแรกนะฮะคือซุปชาบูนะฮะซุปชาบูอาจจะใสนิดนึงนะฮะตรงนี้ก็จะเหมาะกับการกินแบบพอนสึซอสงา sweet โชยุนะฮะตรงนี้ก็คือสามารถสั่งได้ไม่คิดค่าใช้จ่ายเพิ่ม แต่ถ้าเราจะสั่งน้ำจิ้มที่ไม่ได้ match กับซุปที่เราสั่งอันนี้ก็คือมีค่าใช้จ่ายเพิ่มมีเวลาในการกินทั้งหมด หนึ่งร้อย นาทีด้วยกัน ตรงนี้ก็จะเป็นในหน้าแรกที่เราได้เห็นนะครับเนื้อทุกอย่างจะเหมือนกันหมดนะฮะซุปที่สองจะเป็นซุป sukiyaki นะฮะจะเป็นสไตล์น้ำดำซึ่งตรงนี้นะฮะจะ matching กับไข่ดิบนะฮะสำหรับเอาไว้จิ้มไข่ดิบ ถ้าอยากสั่งไข่ดิบที่เป็นไข่อนามัยเกรดทานดิบได้แบบไม่อั้นก็คือสั่งซุป sukiyaki นะฮะซุปอันที่ สาม ก็คือเป็นซุปคารามิโซะซึ่งตรงนี้อาจจะมีความเผ็ดขึ้นนิดนึงนะฮะก็จะ matching กับซอสเผ็ดมิโซะแล้วก็ซอสงาครับและอันสุดท้ายอันนี้คือคิโนโกะซุปถ้าเป็นสาขาอื่นจะเป็นซุปทงคตสึนะฮะก็คือเป็นซุปกระดูกหมูทงก็คือแปลว่าหมูนะฮะแต่ว่าสาขานี้จะเป็นคิโนโกะซุปนะฮะจะเป็นซุปเผ็ดหอมนั่นเองจะ matching กับ oil sauce แล้วก็ sweet โชยุหรือโชยุหวานนั่นเองนะครับเครื่องดื่มต่างๆจริงๆสามารถตักได้ที่บาร์เดี๋ยวเราจะพาไป ถ่ายตรงบาร์นิดนึงนะฮะแล้วก็จะมีเครื่องดื่มที่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมทีนี้อุปกรณ์ที่มีมาให้ที่โต๊ะนะฮะก็จะเป็นตะเกียบแบบนี้แล้วก็ถ้วยสองแบบแบบนี้อันนี้ไม่ได้เลอะนะฮะอันนี้เป็นลายถ้วยนะครับแล้วก็จะเป็นถ้วยแบบนี้อันนี้คือน้ำจิ้มที่มากับอันนี้นะฮะสวีทโชยุอันนี้เอาไว้ดองไข่ได้เลยนะฮะให้พริกมาด้วยตอนนี้เหมือนกับโมโม่รู้ไปแล้วพนักงานทุกคนรู้ไปแล้วว่าคนมากินโมโม่คือต้องการจะกินไข่ดองนั่นเองฮะอย่างแรกเดี๋ยวเราจะรีบชิมชิมน้ำซุปก่อนน้ำซุปดำเนี่ยจะเป็นน้ำซุปที่ข้นนะฮะดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นน้ำซุปที่จุดประสงค์ของการเอาเนื้อมาลวกเนี่ยความหวานของซุปจะซึมเข้าไปในเนื้ออยู่แล้วดังนั้นซุปตรงนี้จะค่อยๆเข้มข้นไม่แนะนำให้ซดเปล่าๆแต่ว่าเขาก็จะมีหัวเชื้อน้ำซุปมานะฮะถ้วยซ้ายก็จะเป็นซุปดำถ้วยขวาจะเป็นน้ำเปล่าตรงนี้สามารถเติมเพิ่มได้นั่นเองเดี๋ยวชิมซุปให้ เข้มข้นมากจัดมากหวานเค็มขึ้นมาสู้กันพอๆกันมันไม่ได้หวานนำกลิ่นหอมขึ้นมาชัดนะฮะแล้วก็อันนี้ซุปเห็ดหอม อู้ตอนแรกจะเป็นความ light ๆเบาๆก่อนเค็มมันอ่อนอ่อนมากแบบความกลมกล่อมแล้วก็กลิ่นเห็ดหอมขึ้นมาในตอนท้ายนะครับแล้ววันนี้เขาจะมาเสิร์ฟอันนี้มาด้วยนะครับอันนี้จะเป็นที่นี่นี่อันนี้นะฮะที่ตักพวกฟองนะครับออกจากหม้อเวลาเราลวกเนื้อแล้วมันเกิดฟองก็คือตักแล้วมาใส่ตรงนี้ได้นะครับตอนที่เขามาเสิร์ฟไอไก่ซึคุเนะนะครับที่เป็นไก่ไม้ไผ่เนี่ยคือเขาก็จะมาขยี้แบบนี้ให้ปั้นให้แล้วก็ถามเราว่าจะใส่ในซุปไหนนะครับแล้วก็เลือกใส่ฝั่งซุปเห็ดนั่นเองนะครับเขาจะปั้นก้อนให้เลยไวมาก เนื่องจากมีเวลากินทั้งหมดร้อยนาทีนะฮะดังนั้นถ้าใครจะกินไข่ดองมาถึงปุ๊บเวลามาเสิร์ฟรีบทำไข่ดองก่อนนะครับฮะวันนี้น้องเมย์ก็จะมาเป็นลูกมือเราด้วยนะฮะวันนี้งองแงหลายรอบนะฮะเพื่อมาสาขานี้อ่ะตีไข่ก่อนจริงๆใช้ถ้วยนี้เลยก็ได้แล้วก็แยกไข่ขาวกับไข่แดงออก
สุดท้ายพี่โอก็ทำ
อู้ ล่วง แยกไข่แดงออกใส่สวีทโชยุลงไปแล้วก็ใส่พริก กระเทียมสับ แต่จริงๆถ้าใครขี้เกียจดองนะเอาจริงๆครับก็เอามาผสมกันนะตีให้แตกแล้วก็จิ้มไปเลยนะครับง่ายๆ <laughs> ถ้าใครขี้เกียจอาจจะขลุกขลักหน่อยนะฮะเวลาเราโดนถ่ายในการผสมแบบนี้ก็นี่คือสาเหตุว่าทำไมเราต้องเป็นคนถ่ายเองนะน้องเมย์จะเชี่ยวชาญในการกินมากกว่าการถ่ายทีนี้เรามาดูเนื้อกันนะฮะนี่คือเนื้อวากิวในหนึ่งสองเก้าศูนย์นะฮะก็ลาย Marble Score ก็จะค่อนข้างไปทาง เอ สอง ประมาณนั้นนะฮะ เอ หนึ่ง เอ สอง กว่าๆนะฮะยังไม่ถึง เอ สาม เราเริ่มชิมจากอันนี้ก่อนเลยเริ่มชิมจากของเด็ดก่อนแต่ว่าโหเอามาแบบแผ่นใหญ่เลยนะฮะดูแผ่นใหญ่จริงจังนะครับมาใส่ไปฮะแกว่งเราสามารถถ้าใครไม่อยากดองก็ตีไข่แบบนี้ได้เลยนะฮะแต่ว่าเนี้ยไข่ขาวมันจะไปอยู่ด้วยโห จริงจังครับอ่ะเดี๋ยวแอบชิมเปล่าๆก่อน เป็นวากิวที่กลิ่นเนื้อชัดกลิ่นเนื้อเข้มข้นขึ้นมาแต่ความนุ่มมีนุ่มนุ่มเลยมีให้เคี้ยวเล็กน้อยนี่คือน้ำจิ้มที่มากับซุปเห็ดหอม
Oil sauce
ฟองซอสเหรอกลิ่นหอมงาขึ้นมาชัดมากเลยนะฮะ จิ้มเยอะจะค่อนข้างเค็มหอมงารสชาติความเค็มนำมีความมันๆเคลือบอยู่ทั่วปากมาจากในน้ำจิ้มอ่ะอีกชิ้นกับสุกี้น้ำดำ เห็นไหมมันเข้มข้นมากมันซึมเข้าไปในเนื้อถึงขนาดที่เนื้อยังเปลี่ยนสีเลยอะนะฮะคือเนื้อมันเปลี่ยนสีด้วยความร้อนด้วยแหละแต่ว่ามันก็เป็นสีน้ำซุปที่เคลือบด้วยแหละนะฮะจิ้มไข่ดิบครับแนะนำว่าการจิ้มไข่ดิบเนี่ยมันไม่ใช่สามารถทำได้กับทุกประเภทไข่นะฮะคือไข่แบบบ้านเราที่แบบไม่ได้ผ่านการเลี้ยงแบบปลอดแบคทีเรียจริงๆในการเก็บรักษาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่แนะนำให้กินดิบนะฮะ อืมอืมเนื่องจากซุปเขาเข้มข้นอ่ะซุปมันเคลือบไปทุกๆอนูจริงพอเคี้ยวเข้าไปปุ๊บเนี่ยความซุปมันจะถูกฉีดออกมากระจายค่อนข้างเต็มในปากแต่พอจิ้มกับไข่ดิบไปเนี่ยมันทำให้อุณหภูมิของเนื้อที่ร้อนเนี่ยลดลงเลยทำให้ไม่ต้องเป่าเยอะมากแล้วก็มีความนวลของไข่ขึ้นมาทีนี้เรามาดูไก่ไม้ไผ่นะฮะอันนี้จะเป็นซึมิเระนะฮะเมื่อกี้เราพูดผิดไม่ใช่ซึคุเนะนะฮะเป็นไก่ไม้ไผ่ซึมิเระนะฮะเป็นไก่สับแบบนี้เดี๋ยวมาชิมกันคือมันมีความเอาไก่มาทำคล้ายๆหมูเด้งคือมันมาสับแต่ว่ามันไม่ได้เด้งแบบหมูเด้งมันเป็นความกินไก่สับที่มีความเป็นก้อนไม่ได้เหนียวไม่ไม่ไม่ได้มีความก่อตัวกันเป็นก้อนมากพอเคี้ยวเข้าไปแตกขาดออกมาง่ายต่อไปอันนี้นะฮะจะเป็น ยู เอส ดี เอ Prime Chuck Roll นะฮะแล้วก็ด้านขวาตรงนี้จะเป็น ยู เอส ดี เอ Short Plate นะฮะซึ่งตรงนี้ต่างกันแค่เป็นเนื้อที่ติดมันกับไม่ติดมันเท่านั้นเองนะครับมาลองดูอันนี้ก่อนครับเออเมื่อกี้ตอนที่เอาวากิวลงเข้าไปใน sukiyaki อ่ะกลิ่นเนื้อที่เข้มที่เป็นกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของเนื้อก็จะถูกกลบด้วยความเป็น sukiyaki ค่อนข้างเยอะนะฮะเออแต่ถ้าเราเอาลงอันนี้เราก็จะสัมผัสความนุ่มได้ไม่ค่อยชัดนะ เนื้อดีนะนุ่มแต่อันนี้มีให้เคี้ยวค่อนข้างเยอะกว่าวากิวไม่ได้ให้เคี้ยวแบบเหนียวอะสนุกกับการเคี้ยวมากขึ้นเคี้ยวนานขึ้นแต่กลิ่นเนื้อชัดขึ้นขนาดลงไปในซุปเอ่อ sukiyaki กลิ่นเนื้อยังค่อนข้างขึ้นมาชัดอยู่นะฮะอ่ะติดมันครั้งนี้ลงในอันนี้บ้างครับ เออลืมไปอันนี้จิ้มเยอะเค็ม <laughs> แต่ไม่ได้เค็มปีนะมันแค่เค็มนำ เค็มจริงด้วยสัมผัสในส่วนที่เป็นเนื้อเนี่ยสัมผัสเหมือนกันเลยคือเป็นความนุ่มที่มีให้เคี้ยวค่อนข้างนานแล้วมันจะมีความมันสัมผัสขึ้นมาได้ในปากเยอะขึ้นนะฮะความมันของเขาไม่ได้เหนียวมากแต่กลิ่นเนื้อจางกว่าต่อไปหมูนะฮะอันนี้จะเป็นคุโรบุตะ shoulder นะฮะและอันนี้จะเป็นหมูชิวาบาระนะครับก็คือมันน้อยมันมากคือพูดง่ายๆที่นี่เมนูจะเข้าใจง่ายมากเลยครับเนื้อ basic นะเนื้อจะมีมันน้อยมันมากหมูมันน้อยมันมากมีไก่มีเป็ดให้เท่านั้นนะครับง่ายๆหมูเนี่ยจะต้องต้มนานหน่อยเพื่อให้เขาสุกเต็มที่ เอาอันนี้ลงไปด้วยเลยครับชิวาบาระผู้ยาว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  อ่ะเริ่มจากคุโรบุตะ shoulder ก่อนนะครับ โชยุหวานเป็นน้ำจิ้มที่มากับซุปใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยเราลืมไปว่าเราก็สามารถจิ้มโชยุหวานได้นี่หมูจิ้มโชยุหวานแปลกไหม อืมก็หวาน <laughs> หมูจะเป็นความรู้สึกที่หนา ถ้าใครชอบไม่มีกลิ่นเนื้อก็กินหมู <laughs> แน่นอนหมูมันต้องไม่มีกลิ่นเนื้อ แต่ว่ามีความรู้สึกถึงความหนา แต่มีความรู้สึกถึงความนุ่ม มีความเด้งสปริงเล็กน้อยด้วยนะครับ ถัดไปมาดูชิวาบาระบ้าง มันแบบโหดมากเลยนะฮะ ดูนะ ถ้าดูกะด้วยสายตาเนี่ย เนื้อเนี่ยจะมีอยู่ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของชิ้นนะฮะ นอกนั้นก็จะเป็นมันค่อนข้างเยอะ แต่สไลด์ความบางมาได้ค่อนข้างดี อ่ะ จิ้มโชยุหวานแล้วกัน เป็นความเด้งสปริงของมัน มันเด้งแล้วนุ่ม ส่วนของเนื้อมีความให้เคี้ยวมากกว่าอันอื่นนิดหนึ่ง ถัดมาอันนี้คือเป็ดอนามัยนะฮะ เป็ดสีจะเข้มกว่าอย่างอื่น ลงไป มาดูเป็ด เป็ดอนามัย ในเมื่ออันนี้เค็ม อันนี้หวานก็จิ้มมันทั้งสองอย่างเลย <laughs> มันจะออกมาไง กลิ่นเป็ดค่อนข้างแรง แรง แรงออกมา เข้ามาเตะจมูก แต่หายไปไว เป็ดจะเป็นความเด้งเหนียวให้เคี้ยวนิดนึง ไม่ได้ถึงกับนุ่มละลายนะครับ นี่คือ texture ของเป็ด กลิ่นเนี่ยเป็นเอกลักษณ์คือให้รู้ว่าเป็นเป็ดชัดเจนมากนะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยที่เราสัมผัสทุกอย่างแล้ว เราก็สั่ง wagyu มาอีกตั้งหนึ่งนะฮะ เพื่อจัดการให้คุ้มนะฮะสำหรับสองคนนะฮะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บวก service สิบเปอร์เซ็นต์ บวก แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้ คนละประมาณเท่านี้อยู่นะ ก็คือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าอยู่นะครับมีเส้นอุด้งด้วย ชิมเส้นหน่อย เส้นนี้ลวกแล้วหนึบเล็กน้อย เน้นนุ่มนะฮะ และจริงๆเขามีสิ่งนี้มาให้ด้วย นี่นะครับ เป็นเหมือนที่คีบปิ้งย่างเลย หมูตอนนี้เราทยอยใส่ลงไป ตอนท้ายถาดจะค่อนข้างเป็นเศษแบบนี้นิดนึงนะฮะ เครื่องดื่ม refill ที่รวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์แล้วจะไม่มีน้ำเปล่านะครับ แต่มีน้ำอัดลมที่เป็นศูนย์แคลอรี่อยู่ให้ด้วย ผ่านไปประมาณสักพักหนึ่งนะฮะ ไข่ดองจะเริ่มได้ที่แล้ว ให้ดูสีนะฮะ สีเนี่ยมันจะถูกมีบางอย่างค่อยๆซึมเข้ามาในไข่ อันนี้จะเป็นใบใหม่ที่เพิ่งใส่เข้าไป ทีนี้วิธีกินไข่ดองให้เด็ดที่สุดนะ มาอย่างนี้กันเลยฮะ เอา wagyu ครับ นี่ฮะ ลงไปเลยครับ เมื่อกี้เราให้เอ่อขอน้ำเปล่าจากพนักงานมาเติมซุปเพิ่มนะฮะ แต่เป็นน้ำเปล่าที่เอาไว้สำหรับเติมซุปนะฮะ ไม่ต้องสุกมากครับ หรือแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนได้เลยของผมจะยังมีชมพูชมพูอยู่เล็กน้อยนะฮะ แล้วก็เอาไข่ที่เราดองไว้ครับ โอ้แตกไหม แตกไหม แตกไหม รอดครับ ไม่แตก อื้อหือ ปกติเขาจะวางบนข้าวใช่ไหมเมื่อกี้ไม่เห็น <laughs> นี่ฮะ เห็นไหมมันจะมีความเด้งนิดนึง โอ้โห ทุกคนดูนี่ครับ อื้อหือ ดูความหยดของไข่แดงนี่สิ โอ้โห ภาพนี้ ความครีมของไข่มันข้นขึ้น แล้วมาเคลือบทั่วเนื้อเลยฮะ ไข่มีความหนืดขึ้นเล็กน้อย จริงๆการดอง ระหว่างการกินไข่ที่เอามาดองแบบเนี้ย กับการกินไข่แบบเนี้ย แล้วปรุงทุกอย่างลงไปเลยเนี่ย ต่างกันแค่เพิ่มความหนืดให้ตัวไข่แดงเท่านั้นเองนะฮะ แล้วก็มีมีรสของโชยุหวานอยู่ในการกินคำเดียวกัน นี่คือ เซเว่น Up No Sugar ความรู้สึกคือเกือบเหมือนกินโซดาแล้วนะ มีหวานปลาแรมเท่านั้นเองนะฮะซ่าสุดมากนะครับเราสั่งเนื้อวากิวมาอีกหลายถาดนะฮะแล้วก็เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกเราก็มาดูกันที่ของหวานบ้างที่นี่ของหวานเขาจะมีไดฟุกุอยู่ทั้งหมดสี่รสนะฮะกำลังสับสนว่าไดฟุกุหรือโมจิไดฟุกุอยู่สี่รสนะฮะอ่ะมาเริ่มจากอันแรกนะฮะอันนี้นะเป็นชาเขียวนะครับตอนที่เรามาชิมโปรโมชั่นนมฮอกไกโดหมดไปแล้วนะฮะแต่ไดฟุกุเขาก็จะแช่เย็นมานะฮะดังนั้นก็จะมีความเย็นๆอยู่ แป้งหนาหนึบกลิ่นหอมของชาเขียวขึ้นมาไม่ได้อารมณ์แบบมัทฉะเพราะว่ามันไม่มีความขมที่รู้สึกได้เท่าไหร่มันเป็นหวานหวานชาเขียวนะฮะแล้วก็อันนี้สตรอเบอรี่เหรอมันหนึบมากวางกับอะไรติดไปหมด อืมอันเนี้ยกลิ่นความเป็นมันไม่ใช่กลิ่นสตรอเบอรี่แต่มันคือกลิ่นขนมสตรอเบอรี่เข้าใจผมปะมันเป็นสตรอเบอรี่หวานหวานขนมด้วยนะไม่ใช่นมขนมสตรอเบอรี่นมสตรอเบอรี่แล้วสตรอเบอรี่กลิ่นมันจะไม่เหมือนกันแต่มันจะออกไปทางสตรอเบอรี่ชิ้นเนี้ยนะถ้าเหมือนการ์ตูนแข่งทำอาหารสมัยเด็กๆอ่ะพอเข้าปากไปปุ๊บเราก็จะไปอยู่กลางทุ่งสตรอเบอรี่แล้วมันก็จะมีสตรอเบอรี่บานออกแล้วก็ป๊อปแป๊ะแปะออกมาส่วนนี้น่าจะเป็นถั่วแดงธรรมดา ถั่วแดงธรรมดาแป้งสัมผัสแบบเดียวกันอันนี้เดาว่าคัสตาร์ด ถึงแม้เมนูของหวานจะไม่มีไอศครีมมีแต่ไดฟูกุแต่ไดฟูกุเขาเนี่ยเนื่องจากเขาแช่เย็นมาแล้วแป้งมันซึมซับความเย็นไว้ดังนั้นมันได้ความสดชื่นและทุกอย่างจะออกเป็นโทนรสหวานหมดเลยกลิ่นหอมเตะจมูกแรงที่สุดในทุกๆการเคี้ยวคือสตรอเบอรี่รองมาคือคัสตาร์ดแล้วก็ชาเขียวนะฮะแล้วก็ plain ๆที่สุดก็คือถั่วแดงนั่นเองนะฮะก็ส่วนตัวสำหรับเรานะฮะสำหรับร้านนี้ถ้าจะให้สรุปแล้วเนี่ยก็ตามที่เห็นแล้วกันนะครับก็คือถ้าสมมุติเราคนดูดูแล้วปุ๊บเอ้ยชอบการกินความเป็น original แบบนี้เมนูแบบไม่ได้หลากหลายแต่เขาคือเขาเน้นความที่เราอะได้มากินอารมณ์แบบญี่ปุ่นจ๋าของความเป็น original ในแบบ tradition จริงๆเรียนรู้วัฒนธรรมจริงๆแล้วก็กินได้เยอะๆที่นี่คือตัวเลือกที่ดีที่หนึ่งนะฮะแล้วคือซุปเนี่ยแต่ละอย่างคือรสชาติเขาไม่ได้เป็นซุปที่แบบ plain ๆธรรมดาอย่างเช่นน้ำดำก็ไม่ได้เป็นหวานนำขึ้นมาอย่างเดียวแต่มันมีกลิ่นของน้ำดำแล้วก็มีความเค็มที่ขึ้นมาสูสีกันด้วยนะฮะก็เป็นอีก choice หนึ่งสำหรับคนที่ชอบในลักษณะนี้ละกันสุดท้ายถ้าใครมากินแล้วชอบไม่ชอบเหมือนไม่เหมือนยังไงมาคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปละกันนะฮะเพราะว่าความชอบไม่ชอบเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลของแต่ละคนนั่นเองนะฮะมาคอมเมนต์เอาไว้ได้อาหารเป็นยังไงลายเนื้อเป็นยังไงคนดูจะได้มาอ่านคอมเมนต์แล้วก็ตัดสินใจด้วยนะฮะแล้วก็ถ้าสมมติใครดูช่องเรามานานแล้วเฮ้ยรู้สึกว่ากินตามแล้วน้ำหนักขึ้นดูแลตัวเองไม่ทันจริงๆหรือบางคนผอมอยู่แล้วนะครับแต่ออกกำลังกายยังไงไอสัดส่วนที่เราอยากเอาออกมันไม่ลงสักทีเนี่ยทักเข้ามาปรึกษาผมกับน้องเมย์ได้นะคนที่รับหน้าที่ให้ข้อมูลตรงนี้เป็นหลักเนี่ยก็จะเป็นน้องเมย์นั่นเองนะฮะก็ทักเข้ามาได้ที่ ไลน์ เมโลโมเม M E L O M O M A Y ตรงนี้การคุยทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดน้องเมย์จะคุยเรื่องระบบเผาผลาญคุยเรื่องที่มาของน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นแล้วทำไมมันเอาไม่ลงแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะออกแบบโปรแกรมให้แจ้งค่าใช้จ่ายหลังจากนั้นโอเคไม่โอเคค่อยไปตกลงกันหลังไมค์อีกทีนึงว่าจะให้เราดูแลหรือเปล่านะครับสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตาม Channel ลายแทงเอาไว้เราเจอกันในทุกๆวันอังคารและวันศุกร์ตอนห้าโมงครึ่งนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเจอใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ แอบชิมเปล่าๆก่อนเริ่มชิมจากของเด็ดก่อนแต่ว่าโหเอามาแบบสีจะเข้มกว่าอย่างนู้น ความ หยุด อ่ะ เริ่มจากคุโรบุตะ shoulder ก่อนนะครับ